แกนสมองแล้วก็สแกนช่วงต้นคอคือตอนแรกอะพี่เหมือนเป็นไมแบบปวดหัวเป็นไมเกรนแล้วแบบมีอาเจียนอะไรอย่างนี้ไงแล้วหมอก็เลยให้ไปสแกนสมองว่าแบบเอ้ยมันเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะเขาจะดูว่าแบบกล้ามเนื้อหรือมีเส้นประสาทอะไรที่มันแบบกดถูกกดทับไหม
โอ้ ค่ะ
ปรากฏว่าก็ไม่มีอยู่ดี หลังจากจัดฟันประมาณ2 เดือนมั้งพี่ก็ไม่ไปกายภาพแล้วค่ะคือมันเริ่มจากใส่
โอ้
V shape มันก็ช่วยด้วยแหละที่หมอจิ๊กให้ใส่ก่อนจัดฟันนะเนาะ
ค่ะ
คืออาการของพี่อ่ะพี่มาเพราะพี่ปวดคอบ่าไหล่คอบ่าไหล่ชาลงมือตาผ้ามัวอะไรเงี้ยค่ะเรื่องเส้นประสาทเรื่องอะไรเงี้ยที่มันส่งผลกันหมดอ่ะ แล้วพอคุยกับหมอเนาะหมอก็บอกว่าพอสมมติเราหน้าเบี้ยวอาการเนี้ยมันอาจจะเป็นได้เพราะว่า
อืม
มันไม่มีความ balance พวกกล้ามเนื้อหรืออะไรเงี้ยข้างใดข้างหนึ่งที่มันเบี้ยวอ่ะมันก็จะทำงานหนักพอมันทำงานหนักใช่ป่ะเป็นความแบบกล้ามเนื้อเกร็งตึงอะไรเงี้ยมันก็จะไปกดทับเส้นประสาทได้
อืม ค่ะ
ก็แบบมีไอ้นี่ด้วยรีวิวเป็นแบบสายรีวิวในอินสตาแกรมค่ะคาเฟ่
อยู่ไหมคะ โอ
แล้วก็รีวิวพวกอาหาร
้
พี่ก็อยากยิ้มค่ะแต่ว่าพี่เนี่ยวันนี้พี่จะยิ้มเยอะแล้วเพราะพี่จะยิ้มเยอะแล้วโอเค
เขาถอดเครื่องมือ โอเคโอเค
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ Thanks.